ดีไปไหนมา อุ๊ยอุ๊ยหอบมาเลย อ้าว ควานน้อยนั่น ควานของไอด้านั่นควานไอด้า
โอ้ก็เอาไปเลย เอาไปทางทุ่งเลย
โอ้เดี๋ยวกินทั้งถุงไม่ได้แสนดี แสนดีแสนดีกินทั้งถุงเลย
พีทกินทางถุง
อุ้ยดู
ลง
จะกินทั้งถุงเลย
ไปลง
เอา เอา
กดไอ้เฮ้ย
พีทไปทางทุ่งเลย
เนี่ยอันนี้ควานน้อยไอด้าพากัน เด็กๆพากันเป็นควานช้างน้อยหมดแล้ว
เฮ้ยทุงลง
เอาถุงออกลูก
อาบัก
อาปาก
เฮ้ย
เอ๊ะ แล้วแล้วแล้วสิบทิศไปไหนอะ
จะเทศอยู่บ้านครับออกแสงเดือน
อ้าวไปอยู่นู่นเหรอทำไมไปอยู่นู่น
แล้วจะได้สดมั้ง
เอออะไร
อ๋อ แสนดีกินทั้งถุง
หาทุนซื้อโทรศัพท์
หมา
หาดุนซื้อครับ
ไอ้เยอะ
ไม่ได้โทรศัพท์
มองไม่ไล่แตกคว้างนะ
เอออะไรขายของ
ไล่ ไล่ไงเนี่ยไงเลย
วันนี้วันแรกเออวันนี้อลินจะไล่
วันที่สองแล้ว
วันแรกเหรอ
โอ้มันจามมันเพาะ
เด็กๆใจกล้านะเลี้ยงช้างเป็นแต่เด็กนะมาแบบหิวจัดกินทั้งถุง เออ
ใครขึ้นข้างบนเร็วเถอะ
ลูกไอด้าลูกบ้านของไอด้าทองเงิน
ด้านไหน
นี่นะคะแสนดีเดินมา หลังจากกลับมาจากเดินออกกำลังกายมาแบบหิวจัดเลย
เอาเลย
เห็นรถแล้ววิ่งมาเลย
เห็นรถวิ่งมาเลยเหรอ
เหมือนวายุเลย
โอ้โห ใช่ไหมแสนดีจำรถได้
วายุเห็นรถนี้ต้องร้องเลย
เด็กไม่อยู่
เบรกไม่อยู่เลยนะคะเบรกไม่อยู่เลยนะคะ เห็นรถแล้ววิ่งมาอย่างเร็วเลยนะคะแสนดีหิวจัด
ไม่ได้กินเลย
เอ้นี่นะคะน้องแสนดี
โอ้ โหมอน
อร่อยไหมลูกอร่อยไหมอร่อยไหมคะนี่ควานช้างตัวน้อยบ้านไอด้านะนี่นะคะขี่แสนดี มาแบบหิวโหยเลยนะคะ โอ้โหหิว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 
ที่ได้เจียงเนี่ย
มาแบบหิวโหย
อืม
อ่ะมีการถือคาบไว้ก่อน เคี้ยวให้หมดก่อนไปเลยลูก อืม
อาจารย์มันจะสบายแน่อาจารย์มาเครียดเหรอ
อืม อุ้ยอุ้ย มาแบบกินแบบหิวโหย
เดินเหนื่อยเลย
กินแบบหิวโหย
รักแก้วตา
มาคิดต้องโอ้ยคน
อันนี้นี่
วันนี้จะไลฟ์สดวันแรกเหรอน้องพีท
ครับ
วันนี้จะไลฟ์สดวันแรก
นี่จะดูนะลูก
ปะปะ
ทางช่องไหนบอกแม่แม่วะ
ช่องแม่ป๊อปน้องลินนะครับทาง ติ๊กต็อก
เอ้ยอะ
กับ YouTube มั้ง
ละวันนี้จะไลฟ์สดวันแรกนะคะหาคะแนน
อะไรแล้วค่ะ ทางยูทูบ
คะแนนชื่อโทรศัพท์กับสับปะรด
หาคะแนนที่โทรศัพท์โทรศัพท์ โทรศัพท์เป็นไร
โทรศัพท์แม่ก็ตำตกหาย
โทรศัพท์แม่ทำตกพังไม่
อะ
นี่จุจานี่
ได้ดูหลายวันแล้วครับ
ตกแตกนี้หลายวันแล้ว
เรียจุจานี่
แม่ทำตกหรือพี่ทำตก
แม่
โอ้นอนไม่หลับเลยตื่นสาย
ไอ้ยะ
เย้
แม่หนุนแม่แอบดูแม่แอบดูหนูนะคะวันนี้แม่ป๊อปน้องลินจะไลฟ์สดวันแรก
ให้ให้คู่ใจบ่
โอ
นอนไม่หลับ้
งามเลย
คู่ใจหายเลยโอเค
โอ้งามนะ
บ้า
นอนไม่หลับโทรศัพท์หาย มันแตกแล้วมันหาย
มันแตกทะลุหน้าจอเลยครับ
มันร่วนหมดเลย
เหรอ
ป้ายื่นให้เขาแล้วเขาก็เดินถือไปเขาเอาไปใส่ใน
อ๋อเป็นปะปะปะ
มือจักรเลเขาดีเขาลืม
อืม
ถุง
อืม อ่า
โอ้ได้ทำ
อืม
โอ้ ยอะไรอ่ะ
ไปถึงเอง
อุ้ยไปแล้ว เดี๋ยวมืดนะคะไปติงลี่ยายแหลวนะคะ ไปก่อนนะ น้ำพีชเย็นนี้มันมา